เกาลัดไทยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ต้นเกาลัดนะครับ อ่าตอนกิ่งแล้วนี่ฮะรากเกิดดีมากนะครับ แต่ทีนี้นะครับข้อเสียของเกาลัดคือกิ่งเขาจะเปราะ เปราะนะครับเนาะหักง่ายนะครับ ดังนั้นถ้าเราตอนเราก็ต้องระมัดระวังหาอะไรค้ำหรือใส่ไม้เพื่อค้ำกิ่งเขาไม่ให้หักง่ายเนาะ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ เป็นง่ายแต่กิ่งก็หักง่ายนะครับ ดังนั้นนะครับ เกาลัดไทยเป็นไม้ที่กิ่งเปราะบางหักง่ายนะครับ แล้วก็ต้นเขาก็ใหญ่แข็งแรงดีขยายพันธุ์ก็ง่ายระดับหนึ่งนะครับเพื่อนดูสิครับ นี่ตอนติดแล้ว เกาลัดไทยนะครับ เป็นอาหารเป็นผลไม้เป็น อาหารที่น่าปลูกติดสวนติดบ้านไว้นะครับเนาะเคยกินแต่เกาลัดคั่วใช่ไหมครับ ที่เป็นของประเทศจีนญี่ปุ่นอะไรนั้นใช่ไหมฮะ นี่เรามาลองดูเกาลัดไทยดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่เขาปลูกก่อนหน้าเรานะครับ บอกเขาต้มกินนะเขาไม่ได้คั่วนะฮะเขาบอกก็อร่อยดีนะครับ ส่วนเราเนี่ยมีต้นอยู่ฮะแต่ว่าต้นก็ยังไม่โตพอที่จะออกลูกเนาะแต่เราก็ขยายพันธุ์แล้วครับ นี่ฮะเกาลัดไทยครับรากออกดีมากเลย ขยายพันธุ์พืชนะครับ ที่เรามีกันนะครับ กับวิธีการตอนไปด้วยกันกับเราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ นี่ก็คืออาหารอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราสนใจเนาะ ปลูกติดสวนไว้นะครับ แล้วก็ มีกิ่งพันธุ์นะครับ ที่เราตอนไว้หลายกิ่งนะครับเนาะกำลังขยายให้เกิดการแตก แตกยอดใหม่นะครับ เพื่อจะลงดินนะครับ ตอนนี้เราขยายไว้หลายต้นแล้วครับ นี่ครับ เกาลัดครับ หลังจากตัดกิ่งมาก็แช่น้ำไว้สัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ให้ตุ้มตอนเขาอิ่มน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาแต่งใบนี่นะครับ เพื่อลดการคายน้ำเนาะแล้วก็ มาใส่ถุงเลยครับ เรียบร้อยครับ ขยายพันธุ์เกาลัดไทยง่าย ๆ ครับเนาะใครๆก็ทำได้ครับ อันนี้บ้านพันไม้พอเพียงทำครับ สวัสดีครับ